อืม อร่อย อร่อยทุกคน อร่อยทุกคน อืม มาช่วยกันกินไก่หน่อยแล้ว เนี่ยพี่ตักไก่ไปเยอะๆ มันมีผักต้มอยู่อีก อีกจานหนึ่งนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะคะ อู้เอ้ย มา หมี่เตี๊ยวเนี่ย หมี่เตี๊ยว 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 ร้อยหลาวนี่ ร้อยหลาวนี่ อืม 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 ขอบคุณค่ะ อืม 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 อร่อย อร่อย อู้เอ้ย มามา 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 มา ร้อยหลา ร้อยหลา อืม ผัดแบบจืดๆเนาะ ผัดแบบ ผัดแบบเด็กกิน <laughs> แต่เขาก็มีพริกป่น มีน้ำส้มมาให้นะ แต่เราไม่ เราไม่ปรุงเอง เราชอบกินแบบเนี้ย สมัยก่อนไหว้เจ้าเสร็จก็กินอย่างเงี้ย แต่จะไม่มีไก่เยอะอย่างนี้นะ ไข่เราก็ไม่ได้ใส่นะ สมัยเด็กๆ กินแต่กับผัก กินผักเยอะๆ ผัก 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 ใส่อันเนี้ย ใส่น้ำมันหอยอ่ะ จะหอมอร่อย น่ะ เนี่ย หมูเต๊ะเนี่ย หมูเต๊ะ หมูเต๊ะ หมูสะเต๊ะ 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 ขนมปังปิ้ง อร่อย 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 ขอบคุณครับ เจอด่านใช่ไหม อืม เจอด่านนี่เขาคือโฆษณาให้เราหรือเปล่า ถ้าเป็นโฆษณาให้เราก็เนาะ ให้เขาไป ให้เขาไปแบ่งกับพี่ยูไป แบ่งกับพี่ยูไป นี่ย่าก็กินกับบรอกโคลี บรอกโคลี and coffee today อืม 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 ยั่วๆเลยหมูสะเต๊ะยั่วๆ อืม เจ๊ต้องกินขนมปังปิ้ง ขนมปังปอนด์นะ ปังแบบปังสี่เหลี่ยมไม่ไม่ฟู ปังปอนด์มันจะฟู อืม ไก่เพียบเลยพี่ กับน้ำจิ้ม กับน้ำจิ้ม อร่อยอร่อย อืม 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 กินยั่วแต่เช้าเลย อืมอืมอืม เมื่อเช้าเด็กๆก็กินอย่างรวดเร็วว่องไว ต้องรีบไปโรงเรียน อืม บรอกโคลีก็นี่ก็สองมื้อ อืม มาเล่านินทาชมฟ้าเนี่ย <laughs> จิบฟ้าชมฟ้าตัวยุ่ง <laughs> นี่พี่รีบแบ่งไปอีกครึ่งนึงดู
เดี๋ยวพอแล้วเนี่ย
โอ้มันเยอะนะเนี่ยชามเบ้อเร่อเลยเนี่ย ดูดิดูดิ ชามยักษ์เลยคุณชายไปทำงานแล้วคุณชายไม่ได้กิน อืม อร่อยอร่อยแต่ว่าจืดๆหน่อยนะถ้าใครชอบเผ็ดก็ต้องไปหาอะไรเผ็ดๆใส่ ใส่พริกป่นใส่น้ำส้ม ย่ากินเปล่าๆย่ากินเปล่าๆมันร้อยนี่เนาะเออ